พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งฝน เสียงฝน เอ้า พี่น้อง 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 ป๊าด บ่เคยฮู้เคยเห็นจักเทื่อ น้ำสิท่วมแล้ว โอ้ย น้ำสิท่วมเดนมาร์ก ป๊าด น้องโอ๊ตไม่เคยเห็นขนาดนี้มาก่อน ป๊าด พี่น้องบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง ตาย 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 พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้อง ป๊าด ฟ้าก็ฮ้องบัดนี้ เบิ่งเม็ดฝนพี่น้อง เบิ่งเม็ดฝน โอ๊ต เม็ดฝนเบ้อเร่อเลยอะ ป๊าด เม็ดฝนพี่น้อง พี่น้องเห็นหรือยังอากาศ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งเอาทางนี้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าด บ่เคยฮู้เคยเห็นจักเทื่อ เม็ดฝนพี่น้อง เม็ดฝน มาบ้านหลานเมือบ่ได้เด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด น้องโอ๊ต เม็ดมันใหญ่จริงๆ นะโอ๊ต เม็ดเท่านิ้วโป้งนี่คือหิมะเลยจ้ะพี่น้อง น้ำท่วมเดนมาร์กแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเดนมาร์ก น้องโอ๊ต น้ำท่วมเดนมาร์กเด้นี่ ฮะ ท่วมได้เด้นี่โอ๊ตเนาะ ถ้ามันมาแบบนี้อีกสัก 10 นาทีนะพี่เอ้ย เม็ดใหญ่อีหลีพี่น้อง เม็ดแบบ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ๋อ พี่น้อง เสียงฝนจนตื่นขึ้นมาแหม นอนอยู่ว่า ป๊า บอกหลานว่า ป๊า ฝน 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 ว่ะ พุ้นน่ะ ป๊า โหด เป็นทั่วโลกจ้ะพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยน บรรยากาศแบบนี้ก็คือว่าหาแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแปลงไปทั่วโลกเลยค่ะ อากาศแบบนี้ น้ำท่วมเดนมาร์กพี่น้อง ฟังเสียงฝนเอาก็แล้วกันพี่น้อง จักแฮงบ่แฮง แฮงค่ะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย